สวัสดีค่ะทุกคนพบกันที่บ้านสวนศรีตะกรค่ะ วันนี้พามาชมทุ่งนาเดินเก็บหอยเชอรี่นะคะบางคนอาจจะไม่เคยทานหอยเชอรี่นะคะ แต่ด้วยที่บ้านนะคะเป็น อาหารพื้นบ้านอย่างหนึ่งเลยนะคะ นี่นะคะ หอยเชอรี่จะมีหน้าตาแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บตามทุ่งนานะคะ ตรงป่าข้าวของแม่นะคะ ในนาข้าวเขาจะเกาะอุ้ยร่วงเขาจะกอดกันเป็นคู่ๆหรือว่าเป็นตัวๆเลยนะคะ ไปกันค่ะทุกคนไปเก็บหอยเชอรี่กันจ้า เก็บมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะนี่ เป็นศัตรูตัวร้ายของต้นข้าวนะคะ นี่เจอแล้วค่ะทุกคนสองลูกกำลังกอดกันเชียว นี่ นี่นะคะ กำลังอร่อยเลย เป็นศัตรูตัวร้ายของต้นข้าวเลยนะคะ ไปค่ะทุกคนเดินต่อค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน เจออีกแล้วค่ะ นี่ไง เห็นไหมคะทุกคนมีไข่ของเขาด้วยนะ อันนั้นน่าจะฟักแล้วหรือเปล่าไม่รู้เนาะ มันเป็นสีขาวๆไปแล้ว ในน้ำนี้ก็ค่อนข้างที่จะลึกนะคะ ในทุ่งนาตรงเนี้ย จริงๆข้าวลงไปนี่ท่วมหัวเราเลยนะคะ เจอแล้วค่ะโอ้วันนี้เจอเยอะนะเนี่ย นี่ ช่วงนี้หอยเชอรี่อ้วนนะคะ กินกำลังอร่อยเลยตัวแบบเนี้ย กรอบนะคะ เนื้อเขาจะกรอบมากเลย เอาไปต้มกินกับส้มตำนะคะ นี่เห็นไหม รอยนกปากห่างกินนะคะ ทุกคน มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะที่นกจับขึ้นมากินได้เนี่ย เจออีกแล้วค่ะ ตรงนี้3ตัวนะคะ นี่2แล้วก็ต้องรีบจับให้เร็วด้วยนะคะ หอยเชอรี่เนี่ย ไม่งั้นเขาก็จะทิ้งตัวลงดิ่งไปในน้ำเลยนะคะ ว่ายน้ำเร็วเช่นกันนะนี่ นะคะทุกคนเดินต่อนะคะ ยังไปไม่ไหนไกลนะนี่ เพิ่งเดินออกมาจากตรงนั้นเอง แล้วก็จะค่อยๆเดินไปแบบนี้แหละค่ะ นี่ไงเจออีกแล้ว วันนี้ค่อนข้างเยอะนะเนี่ย นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ ไม่ใช่ตัวค่ะ เป็นคู่เลย นี่กำลังจุ๊บกันอยู่เลย หอยเชอรี่กำลังจุ๊บกันค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ หาต่อ แล้ววันนี้ค่อนข้างได้เยอะเลยนะนี่ ที่แรกกะว่าจะไม่ลงมาแล้วนะนี่ เพราะว่าร้อนมากนะคะ แดดร้อนแบบจริงๆ วันนี้เจออีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้วันที่โชคดีนะนี่ เป็นวันโชคดีนะคะนี่ ปกติมานี่ โอ้โห หายากมากเลย นี่เจออีกแล้วค่ะ อยู่ข้างๆกันเลย นี่ สีเขาจะเหมือนกับต้นหญ้าต้นข้าวเลยนะคะ แบบพรางสีเก่งมากเลย เฮ้ยเจออีกแล้ว วิทุกคนดูนี่ อันนี้3ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย อุ้ยตรงนี้2ได้แค่1โอ้ยหลุดอ่ะทุกคน ดูสิ ใส่ถุงก่อน ว่ายน้ำหนีไปแล้วมั้งนี่ อุ้ยยังอยู่ยังอยู่ นี่ไง ตัวเบลเลอร์เลย วันนี้โชคดี ขึ้นมาให้จับนะคะ ทุกทีเขาจะ นี่ใจแล้วค่ะ ต้องเร็วนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เร็วเขาจะทิ้งตัวแล้วลงน้ำหนีไปเลยนะ ไปต่อค่ะทุกคน เจออีกแล้วค่ะ 2ตัว นี่ตัวหนึ่งนี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่ไงคะ นี่เขาพรางตัวเก่งมากเลยนะ นี่ตัวหนึ่งนี่เห็นไหม วิไม่ทัน ไม่ทัน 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 เห็นไหมล่ะเขาว่ายน้ำหนีเดี๋ยวนะ โอ้ยไม่ทันแล้วอะทุกคนเสียดายเขาทิ้งตัวหนีน้ำเลยค่ะ ไม่เป็นไรอ่ะหาต่อ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้รอยนกกินแล้ว นี่ตัวหนึ่งค่ะ นี่วันนี้โชคดีจังเลย หอยเชอรี่ขึ้นมาให้จับ หาต่อค่ะ หาต่อ ดูไข่เขาค่ะทุกคนมองเห็นไหมคะ ถ้าให้หักทิ้งต้องหักต้นข้าวทิ้งด้วย เพราะว่าเขาเกาะกับต้นข้าวเลยนะคะ นี่หาแค่ฝั่งเดียวนะ ฝั่งนี้ไม่ได้หาเลย ช้าหน่อยนะคะ เพราะว่ากำลังมองหานะคะ ดูรอยนกปากห่างกินนะคะ ตัวใหญ่มาก ไป นะเราเดินมานะคะ เราก็จะเดินกลับไปตรงนี้แหละ นี่ดูทุกคนดูไข่หอยเชอรี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะไข่หอยเชอรี่ อาจจะได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้านะคะ เพราะว่า นาที่ติดกันตรงนู้นนะคะ เขากำลังตัดหญ้าอยู่นะคะ ทางเราก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้หญ้าก็จะขึ้นงามมากๆ แต่ละนาเขาก็จะมาตัดหญ้าให้วัวให้ควายกินนะคะ ว่าช่วงนี้ เป็นช่วงทำนาเนาะ เป็นช่วงที่ทำนาแต่ละนาก็จะเต็มไปด้วย ข้าวหอมมะลิทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งนี้ของน้านะจำได้ไหม เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปทางนี้นะคะ แล้วก็จะไป ตรง ร่มตะโกตรงที่เราปลูกผักนะคะ เพราะว่า หลานๆอีก3คนรออยู่ตรงนั้น นี่นะ แม่ก็จะปล่อยระบายน้ำออกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ น้ำในฝั่งของแม่นี่เยอะมาก ก็จะระบายไปให้น้า ของน้าก็จะไหลลงไปหาสระต้นตาลฝั่งนู้นนะคะ ใช่ไหมใช่ไหม นี่ไงตรงน้ำไหลค่ะทุกคน นี่ไงคะ เนี่ยเห็นไหมอยู่เป็นคู่เลยแอบอยู่กับรากหญ้าเนี่ย เห็นไหม ตัวแบบกำลังหน้าหม่ำเลยนะคะ ทุกคนดูน้ำใสมากเลยนะคะ ดูใสๆมากๆเลย เย็นมากเลยค่ะ สมัยเป็นเด็กน้อยนี่เล่นน้ำนะคะ เล่นน้ำในทุ่งนา ไม่อันตรายนะ สมัยเราเป็นเด็กน้อยนะ แต่ว่าทุกวันนี้ ก็ค่อนข้างสารเคมีก็ค่อนข้างเยอะแล้วแหละ เพราะว่าไหลมากับน้ำนะคะ นี่อีกตัวค่ะทุกคน นี่เห็นไหม ดูสภาพหน้านะคะ ร้อนนะคะทุกคนค่ะ ร้อนมากๆเลย เดี๋ยวเราเดินหาต่อกันนะคะ อยากจะบอกว่าสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาเดินต่อเนาะไปค่ะไปเก็บหอยต่อ นะคะ ได้เยอะมากเลยทุกคนค่ะ วันนี้ได้เยอะจริงๆ ทีแรกกะว่าจะไม่มาเดินแล้วนะ เพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วมาเดินแล้วก็หาไม่เจอนะคะ ขณะที่เราใช้สายตามองหาก็จะให้ ทุกคนได้เห็นนาข้าวนะคะว่างามมากๆ ข้าวกำลังตั้งท้องนะคะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยจะเจอแล้วแหละนี่ อากาศเริ่มร้อนนะคะ หอยก็จะ ดำไปอยู่ใต้น้ำนะคะ เพราะว่า เขาจะขึ้นมาหายใจแค่ช่วงเช้า นี่ก็แสดงว่าน่าจะลงนี่ไง นี่ไง นี่ไงตัวยังใหญ่เลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมสองตัว นี่ค่ะสองตัวจุ๊บกันอยู่เลย อากาศมันร้อนนะคะ หอยก็จะเริ่มลงไปอยู่ใต้น้ำเพราะว่าช่วงเช้าเขาแค่ขึ้นมาหายใจนะคะ เจอแล้วค่ะ จะถึงไหมจะถึงไหมไม่อยากลุยน้ำนะคะ กำลังเกาะต้นข้าวเลย อุ้ยตัวใหญ่ด้วย นั่นอีกตัวหนึ่ง โอ้ยอย่าตกน้ำนะ อุ้ยสองตัวคู่กันค่ะ นี่ อุ้ยนี่อีกคู่หนึ่งเมื่อกี้ทำไมมองไม่เห็น คู่กันจ้า ว้าว นั่งจุดเดียวเลยนะคะ นี่เห็นไหมได้ตั้ง5ตัวตัวใหญ่ด้วยมีอยู่ไหมอ่ะ ขอมองดูก่อนนะ ไปค่ะเดินต่อ แล้วต้นหญ้าเน่าสีน้ำก็จะเริ่มต้นหญ้าเขาเป็นสีเหลืองเนาะและเปลือกก็จะสีเหลืองนะคะ อันนี้รอยนกปากห่างกินค่ะ จริงๆบนคันนาเนี่ยเยอะมากเลย รอยนกเขาเอาขึ้นมากินนะคะ ก็โชคดีเหมือนกันที่มีนกปากห่างมาแถวนี้นะคะ ก็เลยช่วยกำจัดไปได้เยอะเลย มีอีกไหม ไม่เห็นแล้ว หมดแล้วเหรอ อากาศเริ่มร้อนเอ้ยนี่ไงตัวหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ นี่จ้า เห็นไหมคะ ต้องเพ่งนิดนึงนะคะ เพราะว่าสีกลืนกันเลยนะ สีน้ำสีดินกลืนกันหมดเลย นี่หนึ่งตัวค่ะทุกคน เกือบจะมองไม่เห็นแล้วนะนี่ อันนี้เปลือกหรือเปล่าเนี่ย เปลือกตายแล้ว ตัวนี้ตายแล้ว รอยนกกินหรือเปล่า หมดแล้ว ค่ะ เราก็พาเก็บหอยนะคะ วันนี้ เก็บหอยกลางทุ่งนาของเรานะคะ ให้ดูชัดๆนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนมากเลย แล้วก็เก็บได้เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มกินมื้อเที่ยงกับส้มตำนะคะ มะละกอหลังบ้านกรอบมากๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูทำนา นี่นะคะ สวยไหมทุกคน จะบอกว่าสวยจริงๆนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย